อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
สวัสดีครับฟูจิครับการเดินส่งผลทำให้คุณอายุยืนหรือสั้นต่างกันถึง สิบห้า ปี สิบห้า ปีไอ้เรื่องการเดินแค่นี้นะบางคนบอกว่าเดินเร็วแต่ทำให้กระดูกกร่อนกระดูกเสื่อมจริงหรือเปล่าบางคนบอกว่าเดินช้าจะทำให้ร่างกายดีกว่าผลวิจัยเป็นไงไปดูให้รู้กันต่างกันถึง สิบห้า ปีเลยนะ
ผลวิจัยของมหาวิทยาลัยเลสเตอร์แห่งประเทศอังกฤษ วิจัยเรื่องการเดินโดยใช้คน สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน ใช้เวลา สิบ ปีในการตรวจดูการเดินความเร็วของคนว่าคนเร็วจะเป็นไงคนเดินช้าจะเป็นไง ผลวิจัยออกมาว่าคนที่เดินช้าจะมีอายุสั้นและคนที่เดินเร็วจะอายุยืนกว่า
คำถามคุณคิดว่าคนเดินเร็วหรือคนเดินช้าอายุต่างกันกี่ปีมีคำตอบ
ระหว่างคนที่เดินช้า หนึ่ง วินาทีเดินได้แค่ ศูนย์จุดแปด เมตร กับคนที่เดินเร็ว หนึ่ง วินาทีเดินได้ หนึ่งจุดหก เมตร นี่คือคนที่เดินในเวลา หนึ่ง วินาที ศูนย์จุดแปด เมตร จะเดินช้าๆแบบนี้ ค่อยๆเดินเล่นตามสบายไป ค่อยๆไป ค่อยๆไปแบบนี้ กับคนที่รีบเดิน หนึ่ง วินาทีเดินได้ หนึ่งจุดหก เมตร รีบๆเดินแบบนี้ คนไหนจะมีอายุที่ยืนกว่ากันคำตอบ ต่างกันมากกว่า สิบห้า ปี สิบห้า ปี และมหาวิทยาลัยพิตต์เบิร์กแห่งประเทศอเมริกา เผยข้อมูลเกี่ยวกับการเดินว่า การเดินเร็วเดินช้าในผู้ชายจะอายุยืนต่างกันถึง สิบห้า ปี และการเดินเร็วเดินช้าในสุภาพสตรีจะอายุยืนต่างกันถึง ยี่สิบ ปีเลยครับ ดังนั้นการเดินจะส่งผลถึงการอายุยืนของคุณ คุณหมอนางาซากิเผยมีคนไข้คนหนึ่งอายุ สามสิบ ปีทำงานเครียดนอนไม่พอเกิดปัญหาเส้นเลือดอุดตันที่เท้าแบบนี้ครับเป็นแผลเล็กน้อยในตอนเดิน ก็เลยคิดว่าปล่อยไว้ไม่เป็นไรมั้งคุณหมอบอกแล้วก็ปล่อยมันไว้ทำให้เชื้อโรคเข้าไปในขาเชื้อโรคเข้าไปในขาขาของเราจะอยู่ไกลกับหัวใจ และเลือดจะไหลมาที่ขาเนี่ยใช้เวลาเมื่อมีเชื้อโรคเข้าที่เท้าก็จะส่งเม็ดเลือดขาวมาโจมตีเพื่อเป็นการป้องกันได้ช้าทำให้เชื้อโรคเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช้เวลาเพียง สองสาม วันทำให้เชื้อโรคไปถึงขาตอนต้นคุณหมอบอกในช่วงนี้จะต้องรีบตัดขาทันทีและปัจจุบันผู้ชายคนนี้เดินด้วยขาปลอม
คำถามคุณคิดว่าขาของคุณแข็งแรงขนาดไหนมีวิธีการวัดความแข็งแรงของขาของคุณไหมไปดูกัน
และวันนี้คุณหมอฮิซามิจิคัตสึยะเป็นเจ้าของโรงพยาบาลชิโมคิตาซาวะจะมาสอนพวกเราแนะนำให้เราเดิน หนึ่ง ชั่วโมงเดินได้ สี่จุดแปด กิโลเมตรให้เดินด้วยความเร็วประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่
เห็นการเดินรู้สึกเร็วไหมครับต้องบอกว่าไม่ใช่แค่คุณนะฮะต้องให้คนอายุแปดสิบเดินให้เร็วแบบนี้ให้ได้ครับเฮ้ยจริงเหรอ
ให้วัย แปดสิบ เดินเร็วประมาณนี้เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีตั้งชื่อกระบวนการออกกำลังกายขาว่า แปดสิบ ยี่สิบ คุณหมอบอกว่าให้เดินเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกวันในเวลา ยี่สิบ นาที
มาดูสัญญาณอันตรายของโรคขาที่อันตรายต่อชีวิตที่หนึ่ง
หาชีพจรที่เท้าไม่เจอให้เช็คชีพจรที่นิ้วเท้าระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งว่ามีชีพจรอยู่หรือเปล่าเช็คเพื่ออะไรครับคุณหมอคุณหมอตอบว่าเช็คเพื่อดูว่าเส้นเลือดจะอุดตันที่เท้าอยู่หรือเปล่าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นเลือดอุดตันที่หัวใจแต่เป็นที่เท้าครับให้เช็คระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งวัดตรงนี้ครับ ถ้าคุณเช็คไม่เจอนั่นหมายถึงคุณจะไม่มีชีพจรและคุณจะไม่รู้สึกการเต้นของชีพจรบางคนในวัย สามสิบ ก็เริ่มเป็นแล้วอาจจะมีชีพจรที่เต้นช้าๆหรือจับแทบไม่รู้สึกมันจะอุดตันได้ต่อเมื่อบางทีคุณกินของมันเยอะหรือไม่ออกกำลังกายหรือเป็นคนที่อ้วนเยอะเกินไปหรือจากการที่มีอายุมากทำให้คอเลสเตอรอลหรือไขมันเริ่มอุดตันเส้นเลือดที่เท้าเป็นแบบนี้ครับค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบนี้จนในที่สุดไขมันอุดตันเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดไม่เดินคนที่เท้าเย็นคนที่เท้าชาต้องระวังเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นเลือดอุดตันถ้าเดินนิดเดียวแล้วเริ่มรู้สึกเจ็บเท้า นั่นคือจุดเริ่มต้นถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเท้าจะเริ่มเน่าเท้าจะเริ่มเสียแบบนี้ครับอาจจะต้องตัดเท้าด้วยนะครับ
มาดูสัญญาณอันตรายของโรคขาที่อันตรายต่อชีวิตอันที่สองกัน
ถ้าคุณใช้นิ้วกดที่หน้าแข้งเกินสิบวินาทีแล้วมีรอยเหลืออยู่นั่นแสดงว่าต้องระวังให้กดตรงที่มันโผล่มาตรงแข็งๆนั่นนะครับพร้อมไหมครับกดได้เลยสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์มีรอยบุ๋มเหลือแบบนี้บ้างไหม
สัญญาณอันตรายข้อที่สาม
คุณมีเส้นเลือดฝอยที่เท้าไหมครับของผมก็มีครับผมก็มีครับเท้าผมไม่เป็นไรครับเส้นเลือดที่อยู่ใต้ตาตุ่มต้องระวังให้ดีนะครับโรคเส้นเลือดขอดโรคเส้นเลือดขอดโรคนี้ก็คือโรคคาชิโจเมกุริวนี่ก็คือการไหลของเลือดนะครับตัวนี้คือตัวปิดไม่ให้เลือดย้อนกลับตัวปิดเนี่ยจะพังเมื่อมันพังก็จะเป็นแบบนี้ครับธรรมดาแล้วเลือดไหลลงมาข้างล่างแล้วพลังของกล้ามเนื้อจะดันให้เลือดที่อยู่ข้างล่างเปิดประตูออกแล้วทำให้เลือดย้อนกลับไปได้แต่ถ้าพลังกล้ามเนื้อไม่พอจะทำให้ดันกลับคืนไปแบบนี้ไม่ได้นะครับมันแบบนี้ไม่ได้ครับเนื่องจากออกกำลังกายน้อยและมีกล้ามเนื้อไม่พอหรือทำงานยืนอยู่เป็นเวลานานหรือทำงานนั่งที่โต๊ะเป็นเวลานานๆคนที่ทำงานนั่งนานๆต้องระวังให้ดีนะครับและการที่ขยับขาน้อยทำให้เลือดชะงักหรือเลือดคลั่งอยู่ที่ขาแบบนี้ทำให้เกิดแรงกดดันในเส้นเลือดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ในที่สุดประตูเปิดปิดก็จะพังและในอาการเริ่มต้นเวลากดสิบนาทีแล้วเปิดออกมายังเป็นรอยบุ๋มแบบนี้อยู่นั่นหมายถึงคุณมีร่างกายที่บวมอยู่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นเส้นเลือดอุดตันหรือมีเส้นเลือดที่ข้อเท้ารูปร่างเหมือนใยแมงมุมแบบนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆเท้าคุณก็จะเป็นแบบนี้ได้ครับเห็นเส้นเลือดที่มันปูดๆแบบนี้ไหมครับจะเกิดง่ายสำหรับผู้หญิงที่มีลูกวัยชราและคนที่ทำงานยืนนานๆหรือคนที่ทำงานแบบนั่งนานๆบางคนจะมีเส้นเลือดที่ปูดออกมาแบบนี้ครับต้องระวังให้ดีนะครับ
เราควรป้องกันอย่างไรครับ
ถ้าเป็นไปได้ให้ฝึกเดินเยอะๆนะครับเดินวันละ แปดพันเก้าร้อย เป็นอย่างต่ำผลวิจัยคนที่นอนอยู่เฉยๆเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่เดินออกกำลังกายวันละ แปดพันเก้าร้อย อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งใน สิบ ปีต่อมาจะมีโอกาสเสี่ยงจากการตายน้อยลงถึง สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับในทำนองเดียวกันถ้าคุณนอนอยู่เฉยๆหรือนั่งเยอะๆจะมีโอกาสเสี่ยงจากการตายมากกว่า สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าคุณเดินไม่ได้หรือขาชาหรือเจ็บขาและเกิดโรคในอนาคตคุณจะมีเสี่ยงการตายถึง แปดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ปีข้างหน้าถ้าคุณไม่ใส่ใจในการรักษาขาชีวิตของคุณก็จะอาจจะสั้นลงได้
เรื่องของเรื่องก็คือโรคเส้นเลือดอุดตันไม่ได้อุดตันที่เท้าแต่อุดตันที่แขนอุดตันที่สมองอุดตันที่หัวใจอุดตันที่ส่วนต่างๆด้วยนะครับเป็นโรคที่คนไทยตายกันเยอะไม่แพ้โรคมาเนื่องจากผลวิจัยเผยออกมาว่าคนไทยกินน้ำมันพืชเยอะเกินอัตราอย่างมากเช่นผัดไทยแกงเขียวหวานไก่ทอดปาท่องโก๋อร่อยทั้งนั้นแต่ระวังให้ดีคุณกินไขมันเยอะเกินอัตราบวกกับการกินเนื้อกินหมูเยอะเกินอัตราผมก็เคยติดกับเช่นกันไปตรวจร่างกายดูกลายเป็นว่าผมมีคอเลสเตอรอลสูงเกินอัตราหมอบอกให้ผมลดหมูลดเนื้อลดอาหารที่เป็นน้ำมันพืชแต่ผมคอเลสเตอรอลไม่ลดครับคอเลสเตอรอลไม่ลดครับกลับกลายเป็นว่าผิวผมแห้งขึ้นพยายามลดหมูลดเนื้อลดน้ำมันพืชแต่คอเลสเตอรอลไม่ลดครับผมมารู้อีกอย่างหนึ่งโดยผลวิจัยของญี่ปุ่นคือคุณขาด ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ซึ่งเป็นตัวที่กินแล้วจะเป็นการปรับ balance ระหว่างน้ำมันหมูน้ำมันพืชให้เป็นกลางเพราะน้ำมันหมูน้ำมันพืชจะทำให้อุดตันเส้นเลือดจะทำให้คุณอ้วนวิธีการคือคุณอาจจะไม่ต้องลดน้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชต้องกินตัวนี้ครับ ตัวนี้คืออะไรครับมันคือตัวนี้ครับตัวนี้คือตัวที่จะปรับให้น้ำมันหมูน้ำมันพืชที่คุณกินเยอะให้เป็นกลางมีผลวิจัยออกมาว่าเส้นเลือดคุณกำลังอุดตันอยู่วิธีการที่จะล้างเส้นเลือดที่อุดตันอยู่นี้ก็คือน้ำมันตัวนี้ครับน้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันที่ช่วยล้างเส้นเลือดที่คุณกำลังอุดตันอยู่ปรับให้มันสมดุลขึ้นให้มันดีขึ้นและผมกินทุกวันอยู่ครับ หลังจากที่ผมกินผ่านไปเวลา หนึ่ง เดือนทำให้ผมตกใจว่าเราพยายามอดน้ำมันเลิกน้ำมันเป็นหลายปี แต่ไม่เคยทำให้คอเลสเตอรอลลดเลยทั้งที่ผมผอมอยู่แต่มีคอเลสเตอรอลสูง แต่วันนี้ลดได้ก็เพราะตัวนี้ครับแต่วิธีการเลือกตัวนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งคือ มันจะมีข้อเสียคือมันจะออกซิเดชันก็คือการเน่าเสียง่าย ระวังเวลาซื้อต้องเป็นปลาหลังเขียวที่มาจากต่างประเทศครับและจุดเด่นของตัวนี้อีกอันก็คือ เพื่อที่จะไม่ให้มันเสียง่าย จะมีน้ำมันข้าวผสมอยู่ในนี้ ซึ่งจะทำให้ ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ไม่เสียง่ายๆครับนี่คือผลวิจัยของการผลิตตัวนี้ และตัวนี้ต้องเป็นของที่มีผลวิจัยว่าไม่มีสารประหลอดด้วยนะครับต้องลองให้ดี ถ้ามีสารประหลอดคุณกินของเสียคุณกินของอันตราย และอันที่ สาม จุดเด่นที่ผมเลือกตัวนี้ก็คือเปลือกข้างนอกนี้เป็นแคปซูลที่ไม่ถูกน้ำย่อยย่อยไม่ถูกน้ำย่อยย่อยแต่จะไปดูดซึมในลำไส้เพราะถ้าถูกน้ำย่อยย่อยสาร ดี เอช เอ กับ อี พี เอ มันจะสลายไป แต่ถ้ามันหลงเหลือไปอยู่ที่ลำไส้เล็กมันจะดูดซึมได้เยอะกว่าจะได้สารอาหารได้เยอะกว่านี่คือจุดสำคัญที่ผมเลือกตัวนี้และผมเอามาให้พ่อผมให้แม่ผมและคนรักได้กินมาจากประเทศญี่ปุ่นล้วนครับเพื่อนๆสนใจ
วิธีการมีอยู่ สาม ปุ่มนะครับข้างล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไป อันที่ สอง ก็คือกดเพิ่มเพื่อน สาม กดแชทเมื่อกดแชทแล้วนะฮะก็จะมีข้อความให้เพื่อนเติมเข้าไปว่าสนใจนัตโตคินาเซ ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ผสมกัน แล้วผมจะส่งข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆครับสำหรับคนที่ add มาในเพจสีเขียวเท่านั้นนะครับย้ำนะครับคนที่ add มาในเพจสีเขียวและเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นผมจะส่งวิดีโอฟรีเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆครับซึ่งผมไม่เคยเห็นในประเทศไทยครับระวังของปลอมและระวังของที่ไม่สดครับทำไมถึงต้องทำแบบนี้คำตอบคือว่าในเพจของผมรวมทั้งหมดแล้วมีคนติดตามประมาณ สาม ล้านคน แต่เวลาผมโพสต์ทีไร เอ ไอ จะแจ้งเตือนให้เพื่อนๆแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เพื่อที่จะไม่ให้พลาดมาเป็น member มาเป็นเพื่อนของผม อย่างเงี้ยแล้วผมจะส่งให้มันจะส่งถึงเพื่อนๆโดยตรง อย่างนี้มันจะมีการแจ้งได้ชัดเจนกว่าสำหรับคนที่สนใจจริงๆ มาเป็น member ของผมนะครับ ย้ำนะครับฟรีครับ แต่ต้องทำตามกติกาแค่ สาม ข้อ ฝากแชร์ให้กับคนรักของคุณด้วยครับ แล้วเจอกันในวิดีโอ